เอื้องคำฝอยปราย กล้วยไม้ป่าแท้หายาก หนึ่งกิโลหกร้อยส่งฟรี สองกิโลหนึ่งพันบาทส่งฟรี พิเศษโปรโมชั่น ห้ากิโลสองพันบาทส่งฟรีเก็บปลายทาง โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปดแปดครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับวันนี้มีกล้วยไม้ป่าอีกหนึ่งชนิดนะครับผมที่กำลังออกดอกเลยนะครับผมเอื้องคำฝอยปรายนะครับผมคำฝอยปรายเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากดอกหอมอ่อนๆดอกสีเหลืองนะครับผมรูปดอกผมขึ้นให้หน้าคลิปนะกำลังออกดอกนะครับผมคำฝอยปรายเราจัดราคาโปรโมชั่นนะครับผมจัดราคาโปรโมชั่นหนึ่งกิโลหกร้อยบาทส่งฟรีสองกิโล หนึ่งพัน ห้ากิโล ห้ากิโล สองพัน บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมงานมาสวยนะครับผมเป็นกอนะครับผมคำฝอยปรายนะจัดจำหน่ายหนึ่งกิโลหกร้อยบาทส่งฟรีนะครับผมสองกิโล หนึ่งพัน บาทส่งฟรีพิเศษเลยห้ากิโล ห้ากิโล สองพัน บาทส่งฟรีนะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับท่านใดที่สนใจทักแชทแอดไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สินค้าเรามีตลอดนะครับผมจัดจำหน่ายให้ท่านสินค้าเรามีตลอดนะ เอื้องคำฝอยปรายกำลังออกดอกกล้วยไม้ป่าแท้หายากนะครับผมงานกอสวยฟอร์มสวยนะครับผมไม้สมบูรณ์มากนะครับผมยอดสวยแทงยอดสวยเลยหนึ่งกิโลเพียงหกร้อยบาทส่งฟรีหนึ่งกิโลได้เยอะครับผมสองกิโล หนึ่งพัน บาทส่งฟรีห้ากิโลพิเศษไปเลย สองพัน บาทส่งฟรีนะครับผมหนึ่งกิโลหกร้อยนะครับผมส่งฟรีสองกิโล หนึ่งพัน ส่งฟรีห้ากิโล สองพัน บาทส่งฟรีโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เอื้องคำฝอยปรายหรือคำฝอยอินเดียนะครับผมกำลังออกดอกแบบนี้เลยนะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับสวัสดีครับผม